จำนวนคนที่เข้าไปสู่สงครามเนี่ยกับบะดัรนี่ต่างกันเยอะไหมครับ
กับบาดัรเหมือนกันในเรื่องของจำนวนที่ muslim เนี่ยน้อยกว่าอยู่แล้วตอนบาดัรเนี่ย
ครับ
muslim มีที่เราคุยกัน muslim มีเท่าไหร่นะครับ 200นะครับ 200 300ส่วน
200 300 ประมาณเนี้ย
พวกกุเรชเนี่ยมี
ใช่เยอะมาก
1,000นะครับแต่ในสงครามอุฮุดเนี่ย ชาวพวกมุชริกเนี่ยมี 3,000 นะครับ
โอ้โฮ3 เท่าจาก
3,000
บะดัรเลย
ใช่ครับ3เท่าเพราะเป็นสงครามที่พวกมุชริกเนี่ยหมายมั่นที่จะเอาคืนให้ได้ยังไงก็ต้องเอาคืนให้ได้เขาต้องกู้คืนในอะไรหลายๆอย่างอย่างเช่นเกียรติ
ครับ
ศักดิ์ศรีการล้างแค้นเพราะในสงครามครั้งเนี่ย
ครับ
บรรดาผู้ที่เป็นแม่ทัพนายกองเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นบรรดาลูกหลานของ ผู้นำที่ถูกฆ่าในสงครามบาดัรอย่างเช่นอิกริมะห์อิบนุอบีญะฮัลเราคุยกันไปแล้วอบูญะฮัลเนี่ยตัวฉกาจในยุคนั้นเนี่ยถูกฆ่าในสงครามบาดัรลูกชายเนี่ย
ครับ อบูญะฮัล
หมายมั่นที่จะมาเอาคืนครับ
แค้นมาก อืม
ไม่ว่าจะเป็นท่านซอฟวานอิบนุอุมัยยะห์นี่ก็ตัวฉกาจเหมือนกัน
อืม
นะครับท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอบีรอบีอะห์นี่ก็เป็นบุคคลที่ต้องการจะมาล้างแค้นและสำคัญที่สุดก็คืออบูซุฟยาน
อืม
อบูซุฟยานเนี่ยทัพตอนบาดัรเนี่ยไม่ได้มา แต่ทัพ
กลับไปอยู่ที่อื่น
ครับเพราะว่าเพิ่งจะกลับมาจากกองคาราวานที่ไปค้าขายแต่ในสงครามอุฮุดเนี่ยเป็นตัวตั้งตัวตีเป็นแม่ทัพหลักเลยในการระดมรายงานบอกว่าเขาระดมเอากำไรที่ได้จากการค้าขายครั้งนั้นเนี่ยมาจัดแต่งกองทัพในการที่จะมาสู้กับ
อา อืม
muslim ในครั้งนี้แหละครับผม
ซื้ออาวุธ เตรียมเรื่องเสบียงทุกสิ่งทุกอย่าง
ใช่ครับก็เลยทำให้กองกำลังเนี่ย 3,000 พร้อมกับม้าอีก200นะครับแล้วก็ชุดเกราะเนี่ยมีถึง700ตัวนะครับที่ใช้ในกองกำลังส่วน
โอ้โฮ
muslim เนี่ยเรามี 1,000 นะครับมี 1,000 ที่เดินทางออกจากมะดีนะห์ไปในขั้นแรก
ครับ
แล้วอย่างที่ผมได้เกริ่นไปมีบรรดามูนาฟิกเนี่ยชักทัพกลับอีก นะครับเพราะว่าในหมู่ของมูนาฟิกเนี่ยมีหัวหน้าของเขาชื่อว่าอับดุลลอฮ์อิบนุอุบัยอิบนุซะลูลครับคนนี้เนี่ยเป็นหัวหน้าของมูนาฟิกแล้วก็เป็นหนึ่งในบุคคลที่ไม่เห็นด้วยที่จะออกมาสู้นอกเมือง
อือฮึ
ครับไม่เห็นด้วยทีนี้เวลาเดินออกมาถึงจุดที่เรียกว่าอัชชัยคอยเนี่ย อับดุลลอฮ์อิบนุอุบัยอิบนุซะลูลเนี่ยจึงประกาศสร้างความระส่ำระสายในกองทัพเลยบอกกับบรรดาผู้คนว่าอะตออัลวินดานวะมันลาเราะยะละฮูหมายถึงว่าท่านเนี่ยจะไปเชื่อ ใช้คำขอโทษนะครับคือใช้คำว่าเป็นเด็กเมื่อวันซืนใช้กับนบีเนี่ยท่านจะไปเชื่อเด็กเมื่อวันซืนที่ไม่มีความคิดอย่างนี้อย่างนั้นหรือ
อืม
บอกกับผู้คนอย่างเนี้ย ผู้คนที่ให้การติดสอยห้อยตามกับอับดุลลอฮ์อิบนุอุบัยอิบนุซะลูลเนี่ยก็คล้อยตาม แล้วก็เห็นว่า นบีเนี่ยไม่มีสิทธิ์ในการที่จะมานำพวกเขา
กำหนดกฎเกณฑ์
แล้วก็เอาพวกเขาไปทิ้งชีวิตเขามองว่าเป็นการเอาชีวิตไปทิ้งเป็นอย่างนั้นก็เลยชักทัพกลับอีก300จาก 1,000 เนี่ยลบออกอีก 300เหลือ700แล้วไม่ได้ออกไปอย่างเดียวมันสร้างความระส่ำระสายจนกระทั่ง
700
muslim เนี่ยแตกออกเป็น2ฝ่ายในขณะนั้นเรียกได้ว่าแทบจะรบกันเองก่อนที่จะไปเริ่มสงครามอุฮุดนะครับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็เล่าถึงเหตุการณ์นี้ไว้ด้วยเช่นเดียวกันอัลเลาะห์ตะอาลาบอกว่าฟามาลากุมฟินมุนาฟิกีนะฟิอาตัยนี แล้วทำไมเล่าพวกเจ้าจึงแบ่งออกเป็น2กลุ่มในเรื่องของมุนาฟิกวัลลอฮุอัรกะซะฮุมบิมากะซะบูซึ่งอัลเลาะห์ตะอาลาเนี่ยเป็นคนจัดการตามสิ่งที่พวกเนี้ยมันเรียกร้องอยู่แล้วคือในเมื่อมันไม่ร่วมทัพ
อืม ครับ
ก็ปล่อยพวกนี้กลับไปไม่จำเป็นที่จะต้องมาทะเลาะกันเองเพราะ muslim ทะเลาะกันว่าเราจะฆ่าพวกนี้หรือเราจะปล่อยไว้ดี
อืม
ครับเลยทำให้เกิดความระส่ำระสายใช่ครับ
มีสองความคิดเห็นเนี่ย แต่นบีก็ ไปเถอะในเมื่อเขาอยากจะไปก็ให้เขาไปเราอยู่กันเหลือเท่านี้เราก็สู้กันเท่านี้
ใช่ครับ ครับ แล้วก็มุ่งหน้าต่อครับ